ทักทายสบายดีพี่น้องวัสุขุสุคนเด้อเนาะตอนนี้สบาสิพาทุกคนมาหับชมบรรยากาศในการไปเที่ยวเนาะสบาพร้อมกับทีมงานไปเที่ยวอยู่ที่แพเมืองเฟืองเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้แม่นสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศในการล่องเรือแพ อ่าตามสายแม่น้ำลีกเนาะพี่น้อง เพื่อจะได้ชมทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ทั้งสองฝากฝั่งที่มีเฮือนแพ อ่าไว้ต้อนรับกับนักท่องเที่ยวเบิดทุกภาคส่วนเนาะที่ว่าจะเป็นภายใน ประเทศลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้อง พวกเราสามารถมาเที่ยวมาชมกันได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวไปชมนำกันเลยเนาะ นี่แม่นพวกเราเตรียมเครื่องแล้วนี่เด้อเตรียมเครื่องสิพากัน พากันออกมา เครื่องของเสียมาเตรียมใส่บาตรเนาะอันนี้เสื้อผ้าเฮากันมานี่เฮาสิขี่เรือตัวนี้เฮาสิไปลองแพเด้อเฮาสิไปลองแพเนาะ เลย แม่เครื่องเขาออกแล้ว เอาเครื่องเอาเครื่องยัง นี่เนาะอันนี้จะเป็นเรือลองแพน้ำเที่ยวลำหนึ่งสี่แสนกีบเนาะไปเที่ยวหนึ่งแต่เพิ่นสิเลาะเลาะพาเลาะสายน้ำนี้เนาะ เอาเครื่องออกลูก นี่เครื่องมาลุมปุ่มปัวเยอะแยะเลยเตรียมเครื่องมาหมดหลาย จะคนก็ขึ้นได้นะเศร้าบ่ เร็วๆในลูกเอ้ยบ่ทันนะนี่ เฮาสิได้เที่ยวไปเที่ยวสองบ่จัก นี่เนาะ ป้าป้า เมื่อไรเครื่องนะลูก เบิ่งเบิ่งนี่เนาะ ตอนนี้พวกเฮากำลังสิขึ้นเต็มแล้ว ขึ้นได้บ่ เต็มแล้วเอาขึ้นบ่ขึ้นพอแล้ว ฮะ นี่ หาไปบ่ขึ้นเที่ยวสอง อันนี้เที่ยวหนึ่งเนาะ
อามานายแกน
สาวคนเกินหรือมั้งสาวคนน่ะ
สิบ สิบสองสิบสี่สิบห้าสิบหกมาอีกสี่ นี่นับนับซอฟเฟอร์พร้อมเด้อ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด เก้าแล้วว่า
ขึ้นเทิงวะ ด้วย
เลยเลยโอเค เลยขอบใจอู้
สองพันฮะสี่แสน ขับได้บ่
เดี๋ยวสามเทิงก็ได้
ใกล้ๆพี่ เอาเครื่องมาพี่ร้านเอาเครื่องมาพี่ เอามาพี่ลูกเอามาตั้งขาพี่เรือมาแล้วขึ้นเลย เออบอตี เรือนี่
เจรจากันนะสี่แสนหมดเนี่ยแล้วเขาจะพาไปทางไหนก็ไป
สมมติ
สองลำสี่แสน
อืมสองลำสี่แสน
ประกาศเด้อมันนั่นละการเพิ่น
อันนี้ยังอีกเที่ยวหนึ่งนี่เนาะยังอีกเที่ยวหนึ่งเด้อนี่เด้อ ถ้าขึ้นเรืออีกคันที่สองเนาะอันนี้เป็นคันที่หนึ่งเด้อนี่เด้อ ม่วนดีคุ้มค่าคุ้มค่ามาที่นี่เนาะคือว่าโอเค
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ป้า
ตู้เนาะ
นักแฮงนักแฮง เตรียมเตรียมอ้าวยังนะยังบ่มาอยู่เนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง เอากล้องหน้าบ่
คือลำที่สองเอาค่ะ
จากลา ของฝากมา มาต้องมาขาย อะไรนอแกงแซ่บหลายหอมกลิ่นอายจากอายน้องมา นอลันนอคม เคยต้มความกินกันมา สาวงามอยู่ใต้ ลุ่มฟ้าใครจะมาเทียบสาวหัวพัน
เป็นไงพร้อมที่จะเดินทางต่อแล้วบ่ พร้อมที่จะเดินทางต่อแล้วบ่
พร้อมแล้ว
อ่าสิไปไสต่อไปไสต่อ
ไปวางเวียง
สิไปวังเวียงเนาะบัดนี้เนาะนี่ออกจาก ทางนี้ยังถ่าถ่าเรือลำที่สองสิมาเอาไปล่องแพ บรรยากาศงามงามเด้อทุกคน ไม่ยังอะไรได้จ้ะ กำลังออกกำลังเดินทางออกนี่นะ มาแล้วลำที่สองมาแล้ว
ทักทายสบายดีอยู่กับเมืองเฟืองเด้อกำลังขึ้นเรือ
โอ้เฮือเฮาคันนี้ใหญ่กว่าเก่าเนาะ
แม่นบ่
ลำนี้ใหญ่กว่าเก่าเด้อ เออมีห้องน้ำติดพร้อม โอ้ยเจยเอ้ย
เจอเจอ เดี๋ยวพาเด้อ
ไปไปลูกไป เอาเอาเสื้อนี่
เอา
ใส่เสื้อใส่ ปะ ปันกันคนละโตโทรศัพท์ตกน้ำเด้อ เอาไว้หน่วยนะคะเอาใส่ถุงถ่ายก็ใส่หน่วยเดียวอย่าบายหลายหน่วยแล้วมันบ่ได้ใส่งานนะ
เออเลิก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 
ปะ เอาดีๆเด้อโทรศัพท์มันเด้อ หมดเลย
หวังเอาความดี ชนะใจอาย หลายครั้งที่เจ็บ อายบอกเลิกแล้วสุดท้ายก็ ขอกลับคืนดี อายเหตุแบบนี้ ได้ ทิ้งให้มันแต่ มันห่างกะสร้างความรักเรา ลาแล้วพอแล้วให้ บส่ำนี้ละน้อฮักเฮา โอกาสที่เคยให้เจ้า มันหมดเวลา แล้วเด้อคนดี นับจากวันนี้ อดีตเคยมี ให้อ้ายลืมมา
ตอนนี้แม่นทีมงานกำลังพากันร้องเพลงเนาะชื่อว่าฮักอ้ายต้นเมา ม่วนแฮงเด้อทุกคนมาชมอ่ามาเที่ยวนำกันเด้อม่วนแฮงม่วนแฮงถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ มาเที่ยวนี่เนาะ นี่เนาะนอกจากนั้นก็ยังพากัน เที่ยวชมเลาะชมตามล่องแม่น้ำเนาะพวกเรา อ่าจ้างเรือ เรือเขาเอิ้นเรือแพเนาะนี่เนาะล่องแม่สายแม่น้ำลีกเด้ออันนี้เด้อเนาะ จะมีแพ อยู่ทั้งสองฝาก แคมน้ำเลยเนาะ ทั้งสองเบื้องจะมีแพ เพื่อเป็นบ่อนอ่า ให้นักท่องเที่ยวของเราได้พักเซากันเนาะอันนั้นเป็นเรืออีกทีมงานของเราอีกลำหนึ่งเนาะเพราะว่าคนเราหลายไปเที่ยวนี่แม่น มีอยู่สองลำเรือเลยเนาะ แต่ละคนนี่ม่วนเลยทุกคน <laughs> ที่ว่าได้ไปอ่าปลดปล่อยเนาะแบบว่า โดนๆมีเทื่อหนึ่งเนาะได้ม่วนได้ซื่นได้เต้นได้ มีความสุขกันแบบนี้เนาะ มีโอกาสก็พากันไปเที่ยวแบบเป็นทีมไปครอบครัวมันก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่งแต่ไปเป็นทีมงานก็ม่วนอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้เนาะพวกเราก็ลองเรือลงมา อ่าไปแล้วก็กายด่านเด้ เราต้องกายด่านที่เราจะขึ้นเนาะแต่ว่าหมายความว่าเราเลาะชมเนาะเพิ่นจะพาเที่ยวชมมันเป็นเพนำเที่ยวเด้นี่เราจะนำเที่ยวเลาะเบิ่งแต่ละ จุดแต่ละบ่อนของอ่าสายเพที่เขาเจ้า ได้เฮ็ดสองฝั่ง แคมแม่น้ำเนาะ เบื้องซ้ายอันนี้ก็มีเบื้องซ้ายแล้วก็สิมีเบื้องขวานำเนาะทุกคน
ได้สามบ่ได้บอก
วิวหาดวิววิวธรรมชาติเด้อ
ในใจอยากได้ทั้งสอง
งามแฮงทุกคนงามแฮง
งามแฮง
วิวงามแฮงเด้อมามามา
แล้วคืออย่างอันเลขสองคนเนาะนะแกเป็นอะไร
ตอนนี้อยู่ ล่องแพอยู่ล่องแพอยู่ เที่ยเมืองเฟืองพี่น้องเนาะอยู่สายน้ำลีกเด้ออยู่สายน้ำลีกม่วนม่วนเด้อมาเที่ยวน้ำกันมาเที่ยวน้ำกันทุกคน มีความสุขหลายเนาะ อันนั้นเป็นลำที่สองเนาะลำจะเป็นลำที่สองพวกเขามามีสองลำเรือ นี่นะเขาจะมีสองคัน นี่ว้าวเนี่ย สังเกตวิวเบื้องนี้พี่น้อง งามแฮงทุกคน ตัวนี้บ่แม่นราคาแพงกว่าบ่เนาะ นี่เนาะแต่ละเฮือนแต่ละห้อง แต่ละอันนั้นก็สิเป็นห้องไผห้องลาวเนาะแต่ว่าก็สิมีเครื่อง อ่าอยู่ของกินมีกระติกไว้ใส่อาหารพร้อมนะทุกคนเนาะแล้วก็สามารถแต่งกินได้เด้อแต่ละบ่อนแต่ละหม้องเนาะ สามารถแต่งกินได้ นี่พี่น้อง งามอีหลีเม อันนี้อยู่เมืองเฟืองเมืองเฟืองมาเด้อมาเด้อ งามแฮงทุกคน อภิมาเมืองเฟืองเจ้า มามา ว้าว ว้าวว้าวว้าวสบายดี สบายดี
บอยบอยมา มาเลยมาเลย
โอ้ สวรรณเขตเด้อ นี่พี่น้องเพิ่นพามาฮอดจุดนี้เนาะแต่ว่าก็ยังไปบ่บ่สุดเนาะเพิ่นก็ได้พา เลี้ยวกลับคืน เนาะเพิ่นพาเลี้ยวกลับแล้วตอนนี้เพราะว่าเราบ่ได้ไปฮอดชั่วโมงเนาะเราไปเพียงแต่สามสิบนาทีหนึ่งทุกคนเนาะเราก็สิพากันกลับแต่ว่าก็มีหลายเนาะเรือที่ว่าล่องอยู่ตาม สายแม่น้ำลีกนี่ก็มีหลายหลายลำ โอ้มาแล้วก็ บ่เคยเห็นเนาะเป็นครั้งทำอิฐของสบาเด้อนี่เด้อมา มาสื่นมาชมกันเนาะ บ่เคยเห็นซ้ำพี่น้องค่ะก็สิมาค่ะก็สิมาเบิ่งเนาะแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิได้ไปอีกบ่เนาะเพราะว่าระยะทางมันไกลไกลพี่น้อง แต่ก็คุ้มค่าเด้อผู้ใดที่จะมีแผนที่จะมาเที่ยวมาชมกันเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็แฮ่งมีการพัฒนาขึ้นมาเติมเนาะ โอ้แต่ละฮ้านแต่ละหม่องแต่ละที่นี่บ่ธรรมดาพี่น้อง เปิดเพลงสนั่นหวั่นไหวเสียงอึกกระทึกนึกนองเลยได้ตอนที่ชบาไปฮอดทำอิฐเนาะ โอ้ยว่าสิได้นอนอยู่บ่มื้อแลงนี่ว่าซั่นเด้ <laughs> ยันนอนบ่ได้เนาะเสียงเพลงแต่ละจุดแต่ละบ่อนบ่ธรรมดาพี่น้อง แต่เขาเจ้าก็มีกติกาเนาะพี่น้องเนาะจะให้ปิดเพลงทุกฮ้านทุกเฮือนทุกตูบต้องปิดเพลง เวลา สิบโมงกลางคืนหรือว่าสิบสองโมงเนาะทุกคนเนาะว้าว สุดยอดเลยพี่น้องเนาะถ้าว่ามีโอกาสอยากไปอีกครั้งหนึ่งเด้อนี่เด้องามหลายธรรมชาติบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อเนาะ <laughs> สำหรับสบาบ่ได้สู่ไปเที่ยวก็เลยว่าบ่เคยเห็นเด้อพี่น้อง งามหลายงามหลายไปเด้อไปหลิ้นไปเที่ยวไปชมนำกันอยู่ที่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะจะเป็นอ่าเฮือนแพเลาะตามแคมแม่น้ำลีกเด้อพี่น้อง ไปล่องเรือไปนอนพักเซาไปชมบรรยากาศแบบอ่าเราบ่เคยเห็นเนาะ
น้องสีเมือน้องสีเมือก่อนเด้
ช้าๆเด้อผู้โดยสารของเราเด้อเรือกำลังเทียบท่าตอนนี้
อ ใจเย็นๆเด้อ
ลูกน้อยห้อยป่ายผู้ใดมีก็เบิ่งเองเด้อระมัดระวังเด้อ
มือเด็กน้อยเด้อ ออกมาเลยมือหันอย่าให้ลูกจับฮอดท่าเทียบท่าแล้วฮอดจุดเทียบท่าเฮือแล้วพากันเอาเครื่องลงมานี่มาลงลงแก้เสือแก้เสือบัดนี้เออเขาออกน้ำหลังคือฮอดก่อนเขาอ้ายโอ้บ่ได้เดี๋ยวออกน้ำหลังก่อนฮอดก่อนเขานี่เฮานี่ ตอนนี้ฮอดเฮือฮอดฮอดเฮือว่าซั่นตอนนี้ฮอดเฮือ
ฟัง
กำลังเทียบฝั่งเนาะ
พอดีได้ชั่วโมงหนึ่ง
ฮอดบ่ชั่วโมงนี่
อ่าสิยังน้อยหนึ่ง
เข้ากับสองลำเนี่ยสี่แสน จ่ายเจ้าสองแสนไม่รู้ว่าถ่ายจ่ายรวมกันเลย
ให้เจ้าสองแสนบ่
เออเราจ่ายแล้วหมดเลยรวมสองลำนะ
ใช้เฮือลำน่ะ
เฮ้ยลำเด็กกำลังมาใจเย็นๆเด้อบังลูกบังหลานเด้อ
เอาลูกเอาเครื่องเอาคนเครื่องไปค่อยๆเด้อลูกเด้อคนนึงออกก่อนเลยหับเครื่องเด้อให้เอื้อยออกก่อน สองพันหรือสี่แสนทุกคนเนาะชั่วโมงละสองแสนบอกปกติกับราคาสองแสนบ่ไอ้
บ่ปกติราคาละสี่แสน
ชั่วโมงแต่ว่าอันนี้ให้พิเศษปกติหนึ่งชั่วโมงที่แสนห้า
อันนี้ชั่วโมงหนึ่งสี่แสนห้าอันนี้เรียนเท่าขี่บนหชั่วโมงได้เนาะจากนาทีหนึ่ง
บ่เป็นพิเศษนะ
เออเป็นพิเศษ
มาเข้าบ้านอันนี้มันเป็นแขกยังแพ้วเด้
โอ้ มันเป็นแขกครับต้อนรับแขกเนาะแต่ปกติคันหับจ้างเมนอันชั่วโมงหนึ่งสี่แสนห้าเป็นบ่ เออสี่แสนห้าเนาะ นี่แหละทุกคน เอาเอาคนลงเรือเอาคนลงคนกำลังลง เดี๋ยวไอ้เอาเอาเงิน
โอนค่าเฮือทุกคนจ่ายอยู่พี่ละเด้อจ่ายหมดแล้วเด้อ
สี่แสน บอกเขาเจ้าเลย ค่าเฮือจ่ายหมดแล้ว กวดการนะลูกเครื่องเขาครบบ่ลูก อันนี้เพิ่นสิข้ามบักเนาะ เอารถข้ามบัก เอ่อใส่บักข้ามไปฝากนั่น มันจะเป็น อันนี้เป็นสายน้ำลีกเนาะอันนี้เนาะ นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นเรือลำที่สองของทีมงานกำลังเข้า อ่ากำลังสิเข้ามาเทียบท่าเนาะตอนนี้เนาะ เมื่อกี้นี่เมนก็เจ้าจอดให้สบายอยู่บนอันบ่แม่นท่าขึ้นเพราะว่ามันมี บักของรถเข้ามาหั้นนะมาเจอกันเขาก็เลยจอดให้อยู่เคมบนนั้นเนาะแต่ลำนี้เม่นเข้ามาบนที่อัน ท่าเลย อันนี้อีกทีมงานหนึ่งเด้อพี่น้องไปนำกัน หลายๆคนเนาะ สิเขาเทียบท่าแล้วตอนนี้ ผู้ยังม่วนกับม่วนกุ๊บอยู่เนาะห้องเพลงเสียงแซ่แซ่บ่จักเพลงอยู่ในเฮือบ่จักเพเอ่อเสียงเพลงจากเพเนาะเลยอึกทึกนึกนองสบาก็เลยปิดเสียงเอาเนาะ งานของสบามา ก่อนแต่เออออกน้ำหลังแต่ฮอดก่อนเนาะตอนนี้เนาะ แบ็คพา กำลังขึ้นมาจะทางเฮือทุกคน ตอนนี้นะเราก็สิพากันไปอันนั้นต่อ ไปถัดลมเนาะสิเข้าบ้านพักซะก่อนแล้วจึงพากันไป อ่าเที่ยวต่อนะทุกคน อ่า ไม่ยัง มาละลายซับก่อนนะ ไม่ยังเนาะอันโอ้ปลา ปลาแห้ง ปลาหยังอันปลาปลาขับของคือได้หลายแท้เนาะ อันนี้เป็นปลาขับของเด้อโลเท่าไหร่นี่ น้ำอยู่ใจน้ำนี่เลยบ่ปลานี่เอาสายน้ำนี่บ่รู้มาแต่แรงน้ำไหน
แม่นแหละเอาสายน้ำนี่แหละ
บ่มีตัวสุกเนาะเออตัวสุกสงสัย เอาถุงหนึ่งนะ เดี๋ยวซื้อปลา นี่บรรดาเอื้อยเพิ่นกับ นายเพิ่นก็ซื้อ หมักหุ่งเนาะซื้อหมักหุ่งสุกไปกิน นำรถไปกินนำอ่า
มีถุงหูหิวอยู่บ่เอ้ย ซื้อปลาแห้งถุงสิบพันกีบ
เด็กตัวนี้ส่งสามพันกันมีมาไว้ที่แก้ว
ขอบใจ